คือตรงนั้นเดี๋ยวพอโอเคแล้วเดี๋ยว ปีนี้ที่เราได้งบกปร ทีนี้ถ้าได้งบกปรแล้วเนี่ยแฝกตามพระราชดำริของในหลวงมาใช้ในการบำบัดน้ำน้ำนี่ก็เป็นน้ำที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงทีนี้ต่อไปนี้นะหมายถึงว่าใครที่มีฟาร์มหรือแม้แต่ ศูนย์ประมงน้ำจืดทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ผลิต เป็นแหล่งของการใช้น้ำแล้วก็ต้องมีการทิ้งน้ำอ่ะ ต่อไปก็จะเหมือนกับว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือน้ำที่จะออกสู่ทิ้งกลับไปคืนเนี่ยจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือจะเป็นน้ำที่โอเคใช้ได้หมด ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเราจะใช้พันใช้กับ unit เล็กๆนั้นแต่ทีนี้ เมื่อ2 ปีที่แล้วก็คือ ได้น้อมนำเอาพระราชดำริของในหลวงเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะสามารถเอา ไปนำเสนอที่ประเทศเวียดนามในงานหญ้าแฝกโลกได้
โอเค
ตรงนี้เราได้งบจากกปร.แดง
นี่
สำนักงานกิจกรรมพิเศษ
ขั้นตอนยังไงครับพอครับ
ก็คือเราจะใช้ไปปลูกในระบบบำบัดนี้เลยเสร็จแล้วก็เอาน้ำจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยมาผ่านระบบ พอมาผ่านระบบก็ปรากฏว่าหญ้าแฝกของตามพระราชดำริของในหลวงอ่ะถ้าเป็นพันธุ์ไม้น้ำเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ15 วันแต่ถ้าของท่านเนี่ยไม่เกิน7 วัน ไม่เกิน7 วันน้ำก็จะมีคุณสมบัติที่นำกลับไปใช้เลี้ยงได้อีกซึ่งเร็วกว่าพันธุ์ไม้น้ำที่เราเคยใช้น่ะเท่าหนึ่งประมาณเท่าหนึ่งแล้วตอนนี้นะข้อมูลที่พี่ทำในปี54 55เนี่ย ทางกระทรวงเอาไปเผยแพร่แล้วแต่อันนี้นะก็คือตอนที่เราทำใหญ่ซึ่งเป็น unit จริงที่เราใช้ ทีนี้ตอนนี้ปีหน้าของบประมาณจากกปร.เพิ่มอีกจะเอามาทำใน unit กุ้ง น้ำทิ้งจากกุ้งก้ามกรามแล้วก็มาทำ unit ใหญ่ตรงนี้เป็น unit เรียนรู้แล้วก็เอาไปออกไปสู่เกษตรกรผู้ผลิตด้วยอะไรด้วยเสร็จแล้วนี่น้ำที่เราบำบัดเนี่ยแดงเอากลับมาใช้เลี้ยงปลา เอามายืนยันว่าเนี่ยเขาอยู่ได้กุ้ง เนี่ย น้ำที่เราใช้น้ำจากนี้เลยใช่ซึ่งจากที่ลงมาครั้งแรกเนี่ยใช้ไม่ได้ก็คือเป็นน้ำที่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำละค่าบางค่าเนี่ยมันไม่เหมาะสมที่เขาจะดำรงชีวิตอยู่แต่หลังจากผ่านการบำบัดแล้วก็คือเอากลับมายืนยันเนี่ยตลอดว่ามันใช้ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ไอผลงานใน unit เล็กเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรเอาไปเผยแพร่ละแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยทางเรายังไม่ได้ให้เขาเพราะยังไม่เสร็จอยู่ในระหว่างทดลองอยู่เราก็หวังว่างานผลสรุปอันนี้เรา
ตอนแรกเลยเป็นยังไงครับตอนแรก็
ก ครั้งแรกก็คือ
ตอนแรกทำยังไงครับ
ทางเราถ้าพูดว่า ประมงกับหญ้าแฝกนี่ก็คือมืดตึ๊บ
อืมครับ
อย่างมากเราก็แค่เอามา ปลูกแต่ ตอนหลังก็ได้รับคำแนะนำจาก ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นคณะอนุกรรมการหญ้าแฝกก็แนะนำว่าทางประมงเนี่ยน่าจะน้อมนำเอางานพระราชดำริโดยเฉพาะด้านหญ้าแฝกเนี่ยเอามาใช้ ในด้านประมงบ้าง ทางเราก็มองว่า มันน่าจะเอามาใช้ในสิ่งที่เราทำจริงอยู่ ทางศูนย์ก็เลยเลือกที่จะใช้ กับระบบบำบัดใช้ในระบบบำบัด ซึ่งตอนแรกก็จะเป็นลักษณะของการลองผิดลองถูกเป็นลักษณะเหมือนงานวิจัยทดสอบแต่หลังจากที่เราดำเนินการไปแล้วใน unit ขนาด3 ตันเนี่ยมันได้ผล ก็คือ การบำบัดโดยใช้หญ้าแฝกเนี่ยได้ผลดีมาก